ฮัลโหล ฮัลโหล นักเรียนโปรดทราบ ทศนิยมสอบเข้า ม.1 มาแล้วค่ะ ข้อนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ฝึกทักษะในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ และทักษะในเรื่องของการหารทศนิยมค่ะ โจทย์มีอยู่ว่า สีทองหนัก 73.5 กิโลกรัม ชมพูหนัก 40 กิโลกรัม สีม่วงหนัก 50.50 กิโลกรัม อยากทราบว่าถ้าเอาน้ำหนักสีชมพูกับสีม่วงรวมกันจะหนักเป็นกี่เท่าของสีทอง เด็กๆคนไหนรู้คำตอบแล้วพิมพ์คำตอบมาให้ครูจอยชื่นใจหน่อยค่ะกอไก่ 1.23 ขอไข่ 1.24 มีวิธีการคิดง่ายๆ ดังนี้ค่ะ เด็กๆคะโจทย์เข้าใจดีบอกว่าให้เรานำสีชมพูกับสีม่วงมารวมกัน เราก็นำมาบวกกันได้เลยค่ะ 40 บวกด้วย 50.5 ได้เท่ากับ 90.5 นั่นเองค่ะ ยังไปต่อได้อีกเขาถามว่ารวมกันแล้วจะหนักเป็นกี่เท่าของสีทองค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็นำมาหารด้วยสีทองนะคะ สีทองคือ 73.5 นั่นเองค่ะ แค่นี้ก็ได้คำตอบแล้ว เด็กๆคะใครเก่งในเรื่องทักษะการหารทศนิยมบ้างคะ ข้อนี้ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตอก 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 ถ้าใครคิดข้อนี้ได้นะคะครูจอยชื่นชมเลยนะคะ เด็กๆเก่งในเรื่องของการหารทศนิยมค่ะ ข้อนี้นะคะ ถ้าใครได้เท่ากับ 1.23 แสดงว่าเด็กๆคิดคำตอบได้ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สีชมพูรวมกับสีม่วงจะหนักเป็น 1.23 เท่าของสีทองนั่นเองค่ะ ตรงกับช้อยข้อกอไก่นะคะ เด็กๆคะครูจอยฝากกดไลค์กดใจให้กับครูจอยด้วยนะคะ เด็กๆเรียนคณิตศาสตร์เรื่องอะไรไม่เข้าใจนะคะ พิมพ์คอมเมนต์มาหาครูจอยได้เลยค่ะ แล้วมาพบกับครูจอยในคลิปต่อไปค่ะ